สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 ชาแนล นำโชคนะครับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับกับแนวทางหวงหุ้นนิเคอิสูตรเช้าบวกบ่ายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับเข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube ID ไลน์ด้านบนนี้นะครับแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกติกาการเข้ากลุ่มกันได้นะครับเลขปังๆเลขแม่นๆรอคุณอยู่ ก่อนที่เราจะไปดูเลขเด่นประจำวันนี้นะครับไปดูผลของวันที่ 29 ที่ผ่านมากันก่อนนะครับเช้า ออก 98264 ครับบ่ายออก 76447 นะครับ นิเคอิปกติเช้าบ่ายเมื่อวันที่ 29 แอดให้ 3 และ 6 นะครับ 6 มาทั้งเช้าและบ่ายครับ ก็จะมี 64 ใช่ไหม ก็เจาะแตกนะครับเน้นๆเลย ตรงๆเลยนะฮะ เจาะแตกเช้า 64 โอ้บ่ายก็แตกนะครับ เจาะแตกเช้าบ่ายเลยนี่เนี่ย64โอ้ ตรงกันเลยนะครับ นี่ฮะตัวเน้นๆเม็ดเดียวก็แตกนะครับ แตกเหมือนกันเลยนะครับ764นี่เป็น164เสียดายนะฮะทำไมก็จะแตก3ตัวเนาะ ก็อย่าลืมนะครับอยากปังอย่างนี้นะครับเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ กลุ่มนี้เลยนะครับแอด ID ไลน์มาตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ 30 นะครับว่าจะได้เลขเด่นอะไรนะครับวันนี้นะครับได้เด่น 9 และ 4 นะครับ มาดูนะครับ เจาะ2ตัว 97 90 93 96 47 40 43 46 นะครับเน้นนะครับเราก็จะเน้นไปที่ 97 กับ 40 นะครับ เจาะ3ตัว 297 640 143 896 ครับ เข้ากลุ่มลับ เลขตัวเดียวนะครับ เน้นๆและ แนวทางที่ ไม่ได้ลงในช่อง YouTube นะครับ ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนได้ที่ ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดตามนี้นะครับ มาสรุปและทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเลขเด่นประจำวันที่ 30 ตุลาคมนิเคอิสูตรเช้าบวกบ่ายนะครับ เด่น 9 และ 4 นะครับ เน้น 2 ตัวนะครับ 9740 เจาะ 3 ตัวนะครับ เม็ดเดียว 640 ครับ ID Line ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ